ฮัลโหลทุกคน วันนี้ KissMeCactus มีวิธีการรับไม้เข้าบ้านมาบอกค่ะ ต้องทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อย่าลืมใส่ถุงมือก่อนนะ มาดูอุปกรณ์กันค่ะ นี่เลย forceps syringe ดูดยาค่ะ dropper ช้อนตวงค่ะ แนะนำยากันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นยาคาเบนดาซิมค่ะ ออทูธ และสารจับใบค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ อัตราส่วนตามข้างฉลากเลยนะคะทุกคน นี่ตวงแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ สารจับใบใส่แค่หยดเดียวก็พอนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วใส่ไม้ลงไปเลยค่ะ แช่ไว้แค่ สิบห้า นาทีพอนะคะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้ว เราก็เอาฟอร์เซปคีบหัวไม้ออกมาผึ่งไว้ข้างนอกเลยค่ะ พอเราผึ่งไม้ให้แห้งแล้ว เราจะเอาไปล่อรากหรือว่าจะเอาไปกราฟ ทีนี้ไม้ในโรงเราก็จะปลอดภัยห่างไกลจากโรคแน่นอนเลยค่ะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มิมด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย